คำว่าวันนี้นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า today today นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ yesterday yesterday ส่วนเมื่อวานซืนนะครับ ก็คือวันก่อนหน้าเมื่อวานนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า the day before yesterday the day before yesterday คำว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า tomorrow tomorrow นะครับ ส่วนวันมะรืนนะครับ ก็คือวันหลังจากวันพรุ่งนี้นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า the day after tomorrow the day after tomorrow นะครับคำว่าทุกวันนะครับ ใช้คำว่า every day every day ส่วนคำว่าวันเว้นวันนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า every other day every other day ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ